สวัสดีนะคะเพื่อนๆ นกกี้เสร็จภารกิจมาชูปิชูเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นกกี้ก็นั่งรถไฟต่อรถบัสกลับมาที่เมืองคุสโกเหมือนเดิมแล้วก็พักที่โรงแรมเดิมนะคะ แล้วนกกี้ก็มาเดินที่ จัตุรัส พลาซาเดออามาเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันใกล้มากเดินมาจากโรงแรมเนี่ยใกล้มาก
Les hacemos invitación a la presentación del libro
วันนี้มีนิทรรศการ เพราะว่าวันวันที่มาวันแรกเนี่ยไม่มีนะคะ
Imasuma.
แล้วนกกี้ก็เห็นว่าเขาตั้งเต็นท์
Esto se realizará
ตั้งอะไรแบบนี้
en la Casa de la Universitario. Tenemos la presentación del libro Superhéroes de Vicente.
ใกล้พระอาทิตย์ตกละ
Interesantes para poder asistir.
นี่
Asimismo, el día de mañana tenemos las actividades para los más pequeñitos de la casa en la F I L Niños que se realiza en la Universidad Nacional Diego Quispe Tito. A las diez, taller de reciclaje. A las once de la mañana, locura de colores. A las doce, lectura de cuentos del libro El gallito que leía periódicos y otros cuentos.
แล้ว ก็ นกกี้ขอสรุป อากาศ ที่เมืองคุสโกเลยดีกว่า
A las dos de la tarde, el gran viaje.
อากาศที่เมืองคุสโกเนี่ยนะคะ
A las cuatro,
ต้องบอกเลยว่าแบบ
Imasmari.
มัน
Y a las cinco de la tarde, creación de niños.
มี สองฤดูใน หนึ่งวัน
Están todos invitados
นี่นกกี้อยู่ เดือนตุลาคมนะคะ
a la Universidad Nacional Diego Quispe Tito, que queda en la calle Marqués.
สิ้น เดือนตุลาคม ก็คือ ตอนเช้าเนี่ ย
Esto se realiza en la F I L Cusco Niños.
หนาว แบบเช้าตรู่เลยนะคะ หนาวช่วงเก้าโมงช่วงแปดโมงเนี่ยพระอาทิตย์ออกจัดเหมือนกลางวันบ้านเราหมายถึงว่าเมืองไทยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อร้อนมากร้อนแบบร้อน ร้อนเลยร้อนแห้ง พอตอน เนี่ยตอนเนี้ยห้าโมงห้าโมงหกโมง อากาศเริ่มเย็นแล้วแบบคือหูก็เย็นแล้วนะคะ ก็มันก็ยังสบายสบายก็แบบเย็นแหละ แล้วพอตอนกลางคืนสักช่วง สองทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ยหนาวเลยค่ะ แล้วกลางคืนนอนแบบหนาวมาก กลางคืนนอนแบบหนาวมากนะคะ แล้วก็ ที่เนี่ยโรงแรมส่วนใหญ่เลย โรงแรมส่วนใหญ่เลย ไม่มีแอร์ อาจจะเพราะว่าที่นี่อากาศดีมากๆในตอนเย็น ก็เลยเห็นผู้คนออกมาเดินกันเยอะมากเลย แล้วก็ดูว่าเป็นคนที่นี่ด้วยไม่ใช่แค่แบบเอ่อ นักท่องเที่ยวเท่านั้น แล้วด้วยความที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละ คนก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมด้วยมั้งคะ คนหยุดคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เปรูเนี่ยเป็นประเทศ หนึ่งในไม่กี่ประเทศที่นกกี้ไม่โหยหาอาหารไทยนะคะ ปกติอะไปประเทศไหนเนี่ยวันแรกสองวันแรกเนี่ยนกกี้มาม่า อาหารไทยอาหารจีนน่ะต้องมาแล้ว เพราะว่าเป็นคนติดอาหารอาหารไทยมาก หรือแบบอย่างน้อยก็เป็นเอเชียก็ยังดี แต่มาเปรูด้วยเนี่ยด้วยอาหารถูกปาก เขามีข้าวแต่ข้าวของเขาเนี่ยก็เป็นค่อนข้างจะแข็งกว่ากว่าเรา แต่ว่าลักษณะการกินแล้วก็รสชาติต่างๆอ่ะ ก็ ไปทางคนไทยเหมือนกันนะคะ ไปทางเหมือนอาหารไทย มีคนที่เนี่ยบอกเออเด็ก front ที่เนี่ยนะคะ ที่เขาทำงานโรงแรมก็คือแบบบางคนเดียวไปคุยกับเขาเนาะ เขาบอกว่าที่นี่น่ะ เอ่อ อาหารอ่ะ เหมือนไปเอาของชาติอื่นมาเยอะมาก ที่นี่ก็มีสปาเกตตี้แต่ก็ทำสปาเกตตี้ให้เป็นสไตล์ Peruvian เป็นสไตล์ของชาวเปรู ที่นี่เอ่อมี ทำเป็นอาหารเหมือนว่าไปเลียนแบบอาหารต่างๆ มาให้เป็นของตัวเองก็เยอะ นี่คือตลาดของเขากลางคืนก็คือ คือบรรยากาศทุกอย่างอะเหมือนเมืองไทยนะคะ ยกเว้นอากาศ อากาศที่นี่ก็จะเย็นๆเนาะ แต่บรรยากาศตลาด เมืองไทยอะกับที่เนี่ยเหมือนกันมาก คิดว่าจุดที่มุม ที่มุมสวยที่สุดในการมอง เมืองน่าจะเป็นที่ สนามบิน ตอนนี้นกกี้อยู่ที่สนามบินลิมาแล้วนะคะ แล้วก็ใช่ค่ะนกกี้เพิ่งตื่นนอนเลย คือนกกี้อะบิน flight สี่ทุ่มออกจากคุสโก ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงเอ่อเมืองลิมาตอนห้าทุ่มครึ่งพาอ่าแล้วก็เข้ามาที่ตัว เอ่อ international เลย ผ่านเข้ามาผ่านตมอะไรทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็มาตรงที่ gate ที่จะขึ้นเครื่อง ซึ่งเครื่องของเอ่อที่จะบินกลับอเมริกาของนกกี้เป็น เจ็ดโมงสี่สิบ แต่เรามาถึงเสร็จทุกอย่างก็ประมาณเที่ยงคืน ก็มีเวลานอน เจ็ดชั่วโมงสี่สิบ นาที นกกี้อ่ะเข้ามานอนตรงที่ ใกล้ gate ที่สุด แล้วก็เหมาเลยค่ะ เก้าอี้สามตัว นี่ แล้วก็มานอนใกล้ๆตรงนี้นะคะ ตรงจุด exit อารมณ์ว่าสร้างห้องส่วนตัวนอนเลยค่ะ นอนสบายหลับแบบหลับสบายไม่กลัวตกเก้าอี้เหมือนตอนที่ขามา ถามว่าประหยัดค่าโรงแรมไหมไม่ได้ประหยัดนะคะ เพราะว่า เนื่องจาก flight ของนกกี้อ่ะ มันสี่ทุ่ม แล้วเอ่อโรงแรมที่ คุสโกเนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะโรงแรมทุกที่ที่ไปอ่ะ ส่วนมากจะเช็คเอาท์ตอนบ่ายสามแต่โรงแรมที่คุสโกเนี่ยเช็คอินสิบโมงเช็คเอาท์อ๋อไม่เช็คอินสิบเอ็ดโมงเช็คเอาท์ไม่เกินสิบเอ็ดโมงเหมือนกัน ก็ไม่รู้ทำไมอาจจะเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือเปล่า เขาให้เลยให้เช็คอิน เร็ว แต่ก็เช็คเอาท์เร็วเช่นกัน นกกี้ก็เลยจ่ายตังค์ เป็นนอนอีกคืนหนึ่งแต่แต่ว่าไม่ได้นอนก็ใช้เวลาแบบทั้งวัน หมายถึงว่าเก็บเก็บเก็บ จะได้มีห้องเอาไว้อยู่ทั้งวันนะคะ ก็คือไม่ได้ประหยัดค่าโรงแรมนะ แต่พอมาถึงที่เนี่ยมันดึกแล้ว ก็ไม่ได้อยากเช่าโรงแรมเพิ่มอีกหนึ่งคืนที่ลิมาเหมือนกัน รู้สึกว่า ไม่เกิดประโยชน์แล้วมันจะทำให้ยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยด้วย เพราะว่า flight ของเราอะมันเจ็ดโมงสี่สิบแล้วมันก็เช้ามาก แบบเนี้ยง่ายสบายสุดแล้ว แล้วก็จะบอกว่าทริปลิมาเป็นทริปที่ประทับใจมาก ให้มามาชูปิชูอีกอะมาได้นะ แต่ไม่รู้งบจะมีหรือเปล่า เพราะว่า บอกไว้ก่อนเลยว่าตั๋วเครื่องบินอะแพงมากขนาดมาจากอเมริกาเนี่ย บินตรงมาจากอเมริกา ใช้เวลา ห้าหก ชั่วโมงอะ ไปกลับยังแบบ เกือบพันดอลอะพันดอลได้อะหนึ่งพันดอลลาร์ได้ก็แบบถือว่าแพง แล้วก็สัตแล้วก็ซื้อภายในประเทศอีก ภายในประเทศก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ทั้งหมดนี้นะ รวมค่าตั๋วเครื่องบินทั้งหมดนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบ ดอลลาร์นี่แหละ โดยประมาณอะ ใช่ ถือว่าไม่ ไม่ถูกเลย กลับเมืองไทยได้เลยนะเนี่ย แต่ยังไงอะ ทริปนี้เป็นทริปประทับใจจริงๆ เราไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ แล้ว <coughs> บินเข้าอเมริกานะคะ ตอนที่ผ่าน gate เข้ามาเนี่ย เพื่อจะขึ้นเครื่องเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าตอนที่สุดท้ายที่จะขึ้นเครื่องตอน boarding เนี่ย กระเป๋าทุกใบที่จะขึ้นเครื่องเนี่ย โดนค้นตรวจหมดนะคะ นี่คืออเมริกาค่ะ ถ้าเกิดเข้าจากหลาย ๆ ประเทศอะนะคะ